อินโดงานเข้าครับเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน U20 ฟุตบอลโลก 2023 ครับช้างศึก U23 ฟัดคูเวตครับเพื่อชิงอันดับ 3 ในศึกฟุตบอลโดฮาครับ 2023 คลิปนี้สนับสนุนโดย JM Property ชีวิตที่ดีเริ่มต้นจากที่อยู่อาศัยเรื่องที่อยู่อาศัยต้อง JM Property ซึ่งเราพร้อมอยู่กับ JM Property วันนี้ฟรีทุกค่าใช้จ่ายแถมได้เงินไปปิดหนี้หรือว่านำเงินทุนไปต่อยอดธุรกิจก็ยังได้ครับรวมหนี้ผ่อนที่เดียวเพียงมีสลิปใบเดียวก็เป็นเจ้าของคอนโดได้แล้วนะครับท่านใดที่สนใจครับแอดไลน์ปรึกษาข้อมูลได้เลยนะครับที่ Line @JM Property มีแอดนำหน้าด้วยนะครับจนนี้เขาจัดโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลยนะครับรับรองว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนครับ เราไปเริ่มกันที่อินโดนีเซียนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางด้าน FIFA นะครับได้ตัดสินใจที่จะยกเลิกการจับฉลากนะฮะ U20 ฟุตบอลโลก 2023 นะครับซึ่งต้องบอกว่าที่อินโดนีเซียเองตอนนี้ก็เริ่มที่จะสั่นคลอนนะครับตกอยู่ในความเสี่ยงนะที่จะถูกตัดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลก U20 นะครับซึ่งการจับฉลากแบ่งกลุ่ม U20 เนี่ยนะครับคาดว่าจะถูกจัดขึ้นในวันที่ 31 มีนาคมนะฮะ 2023 ที่บาหลีอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าจู่ๆครับ FIFA ก็ออกมาประกาศเลื่อนการจับฉลากในครั้งนี้ซะงั้น นะครับทางฝั่งของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียนะครับได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงสาเหตุการเลื่อนการจับฉลาก U20 World Cup 2023 ในครั้งนี้นะครับเป็นเพราะว่าผู้ว่าการเกาะบาหลีพร้อมประชาชนในพื้นที่จำนวนมากออกมาคัดค้านการเข้าร่วมการแข่งขันของทีมชาติอิสราเอล U20 นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปสาเหตุที่รัฐบาลบาหลีปฏิเสธไม่ให้อิสราเอล U20 เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเนื่องจากอินโดนีเซียเนี่ยไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลเนื่องจากยังไม่สนับสนุนอิสราเอลในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่ดำเนินมาหลายปีที่ผ่านมา จึงต้องบอกว่าทางฝั่งของสมาคมกับทางด้านรัฐบาลอินโดนะครับก็ได้พยายามที่จะหาทางเพื่อจะแก้ไขปัญหานี้กับทางด้าน FIFA นะครับโดยที่มีการที่จะเสนอแผนการแข่งขันของ ทีมชาติอิสราเอล U20 ว่าจะ ไปจัดที่สิงคโปร์นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าอิสราเอล U20 เนี่ยผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ลึกๆแล้วเนี่ยก็ยังต้องไปแข่งที่อินโดนีเซียอยู่ดี นะครับซึ่งก็ อาจจะมองว่ายังไม่ใช่ทางออกที่ดี นะครับยังไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะหารือตกลงร่วมกันได้เนี่ยอินโดนีเซียก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับที่จะถูกตัดสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก U20 2023 ในครั้งนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการออกมาประท้วงหลายครั้งนะครับในอินโดนีเซียนะครับเกี่ยวกับการที่ทางด้านอิสราเอล U20 เนี่ยผ่านทะลุรอบคัดเลือกนะครับเข้ามาเป็นหนึ่งใน 24 ทีมสุดท้ายที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ซึ่งอินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพ นะครับก็ต้องรอดูครับว่า ทางฝั่งของ FIFA นะครับเขาจะ มีการแจ้งเลื่อนไปจับฉลากเมื่อไรที่ไหนอะไรยังไงอีกทีนะครับเพราะว่าทางฝั่งของสมาคมก็ยังไม่ได้ รับการแจ้งนะครับจาก FIFA นะครับว่าจะเลื่อนไปที่ไหนเมื่อไหร่นะครับก็รอติดตามซึ่งกำหนดการนะครับฟุตบอลโลก U20 เนี่ยเขาจะเริ่มแข่งขันนะครับวันที่ 20 พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็อีกไม่นานนะครับแต่ว่าก็ยังมีเรื่องวุ่นๆอยู่นะครับก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าจะยังไงนะ ทัพช้างศึก U23 นะครับนี่ผลตารางคะแนนออกมาแล้วนะครับถ้าเราอยู่อันดับที่3นะครับก็ถือว่าผลงานดีใช้ได้เลยนะครับอันดับ1เนี่ยผ่านไป2นัดนะครับเป็น UAE นะครับ มี6คะแนนนะครับประตูได้เสียบวก5อันดับ2เป็นทางด้านเกาหลีใต้นะครับประตูได้เสียบวก4นะครับมี6คะแนนเช่นกันอันดับ3อันดับ4นะครับไทยกับคูเวตนะเท่ากันเลยนะครับมี4คะแนนประตูได้เสียบวก1เท่ากันอันดับ5อิรักนะครับ3คะแนนอันดับ6โอมาน3คะแนนอันดับ7ซาอุดิอาระเบีย2คะแนนนะครับอันดับ8กาตาร์เจ้าภาพนะครับ ไม่มีคะแนนนะฮะประตูได้เสียลบ2แล้วก็คีร์กิสถานนะครับไม่มีคะแนนเช่นกันนะครับประตูได้เสียลบ3แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นเวียดนามนะครับไม่มีคะแนนประตูได้เสียลบถึง7ลูกนะครับซึ่งนัดที่3นะครับนัดที่3เนี่ยเขาจะ เอาอันดับที่ใกล้กันนะครับมาลงสนามเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง UAE จะเจอกับทางด้านเกาหลีใต้เพื่อชิงอันดับ1นะครับไทยเจอกับคูเวตเพื่อชิงอันดับ3นะครับอิรักกับโอมานเจอกันเพื่อชิงอันดับ5นะครับซาอุดิอาระเบียกับกาตาร์เพื่อชิงอันดับ7แล้วก็เวียดนามกับคีร์กิสถานเจอกันนะครับเพื่อชิงอันดับ9นะครับซึ่งโปรแกรมการแข่งขันนะครับ โปรแกรมการแข่งขันเนี่ย นัดชิงนะฮะ U23 UAE กับ เกาหลีนะครับจะลงสนามช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับพร้อมกับคู่ชิงอันดับ9นะครับคือคีร์กิสถานกับทางด้านเวียดนามนะครับส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับจะลงสนามตอนตี 3ครับ เจอกับคูเวต เช้าอีกแล้วนะครับเช้าอีกแล้วนะก็ต้องรอติดตามนะครับต้องรอติดตามว่าจะยังไงนะครับรอติดตามว่าจะยังไงก็เอาใจช่วยน้องๆนะครับชุด U23 ด้วยแล้วกันนะครับว่าต้องยอมรับนะครับว่า2นัดที่ผ่านมาเนี่ยทำผลงานได้ดีทีเดียวเราไปดูทางฝั่งของชุดใหญ่กันบ้างนะครับ ทางด้านมาโน่ โพกิ้งครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ความพร้อมก่อนที่จะลงสนามในเกมอุ่นเครื่องเจอกับทางด้าน UAE นะครับในค่ำคืนวันที่ 28 นี้เช่นกันนะฮะโค้ชมาโน่ โพกิ้งได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่ามันเป็นสกอร์ที่น่าผิดหวังเป็นเกมที่เราเล่นได้ดีและสมควรจะได้ผลสกอร์ที่ดีกว่านี้เราครองเกมได้ดีเพียงแต่ว่าผลการแข่งขันมันไม่ได้ออกมาตามที่เราต้องการเราทำหน้าที่หนักและมีสมาธิกันต่อไป เกมกับ UAE จะเป็นบททดสอบของเราที่จะรู้กันว่าสู้กับทีมที่มีอันดับดีกว่าได้หรือไม่ เกมกับซีเรียทำให้เราได้เห็นว่าเราสู้ได้ เราต้องมาดูกันอีกทีว่าจะใช้ผู้เล่นคนใดลงสนามเป็นตัวจริงกับ UAE แน่นอนว่าเรายังคงเล่นในสไตล์ของเราเล่นเกมรุกใส่ UAE เหมือนเดิม นะครับก็โปรแกรมการแข่งขันนะครับจะลงสนามช่วงเวลา 01:00 นนะครับค่ำคืนวันที่ 28 นะครับ เจอกับทางด้าน UAE นะครับไทยรัฐทีวีแล้วก็ AIS Play ถ่ายทอดสดเช่นเคยนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็แสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับนะฮะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ